วงดุริยางค์จากวิทยาลัยเทคโนโลยีส่องแสงพาณิชยการ กำลังเดินผ่านท่านประธานในพิธีขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับวงดุริยางค์ค่ะสวยงามพร้อมเพรียงมากทีเดียว เราได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยต่างๆนะคะโรงเรียนเทศบาลและก็โรงเรียนภาครัฐภาคเอกชนของเราสวยงามจริงๆสุดยอดนักเรียนนักศึกษาของเราค่ะ เป็นความสามารถพิเศษนะคะอันนี้ต้องยกความดีความงามให้กับคุณครูผู้ฝึกซ้อม ผู้บริหารโรงเรียนและที่สำคัญคือนักเรียนนักเรียนที่แสดงอยู่ในขณะนี้นะคะยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรสงขลาเขตสองค่ะ ตามมาด้วย